กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา ราคาทองยังไม่ไปไหนครับ เช้าวันนี้ 13 มิถุนายน 67 ราคาทองคำของไทยปรับลดลง 50 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 46,550 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 40,150 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ความจริงค่ำคืนที่ผ่านมามี 2 ปัจจัยสำคัญที่กระทบต่อราคาทองคำโดยตรงเลยครับ อย่างแรกเป็นปัจจัยบวกก่อนนะครับ คือการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ของสหรัฐ ปรากฏว่าน้อยกว่าตลาดคาดครับ ตลาดคาดเอาไว้ที่ 3.4% แต่ออกมาจริงคือ 3.3% ทำให้ราคาทองคำพุ่งเป็นจรวดเลยครับ โดย Gold Spot พุ่งจากประมาณ 2,310 กว่าๆไปทดสอบระดับ 2,340 ครับ ซึ่งตอนนั้นแนวโน้มเหมือนจะดีนะครับ แต่พอทราบผลการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดซึ่งเป็นไปตามคาดการณ์ก็จริง คงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้เท่าเดิม 5.25 ถึง 5.5% แต่ปัญหาก็คือการคาดการณ์ต่อไปกับการแถลงนี่แหละครับ โดยเบ็ดเสร็จแล้วมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยปีนี้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้น รวมถึงประธานเฟดเจอโรมพาวเวลยังบอกด้วยว่าอัตราเงินเฟ้อลดลงช้ากว่าที่คาดการเอาไว้ครับ จึงทำให้มีแรงเทขายทองคำออกมาอีกนะครับ ทองคำตลาดโลก Gold Spot ก็เลยร่วงจาก 2,340 ลงมาอยู่แถวๆ 2,310 อีกครั้งหนึ่งครับ ดังนั้นต้องลุ้นกันต่อนะครับ ตกลงจะรับอยู่ไหม 2,280 ถึง 2,300 ถ้วน แล้วแนวต้านตอนนี้ก็ไปติดแถวๆ 2,330 ถึง 2,340 ส่วนแนวรับทองคำของไทยก็แนวเดิมเลยครับ 39,800 ถึง 40,000 ถ้วนสำหรับราคาทองคำแท่ง และเพื่อนๆล่ะครับ มีมุมมองต่อทิศทางราคาทองคำของโลกของไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง จะแกว่งออกข้างอีกนานไหม หรือจะเลือกทางหนึ่งทางใดขึ้นหรือว่าลงกันแน่ บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ